พูด เสียงเราปกติเนี่ยที่พากย์เนี่ยกับใครแล้ว หันมาตกใจอ่ะ มีไหมอาติมมีไหม
ผมในแบงค์เลย เอาเช็คไปเข้า
ครับ
ธนาคารก็เงียบไม่มีคนนะเขาก็ก้มหน้าก้มตาทำงานผมก็คิวตอบ ยื่นเช็คเสร็จปุ๊บผมก็ถามว่า เคลียริ่งวันไหนครับ
เสียงอย่างนี้เลยเหรอคะ
พี่ ผมคุ้นเสียงพี่มากเลย
ใช่ครับ <laughs>
ผมก็ได้แต่ยิ้ม แล้วก็ปล่อยเข้าไป
อ๋อ อาเกงมีไหม
เหมือนกัน
อืม
อาเกนเจอ ยันแม่ค้าในตลาดอ่ะ
อืม
แต่เขาหน้าด้วยไงหน้าเขาออกทีวีบ่อยอะไรบ่อย
ใช่ ไม่ตอนนั้นตอนยังไม่ออกไง
ตอน
อ๋อ
ตอนนั้น
ยังไม่ออก
แรกๆใช่ไหม
ยังไม่ออกใช่ ไปจำได้ว่าไปยโสธร น้องชายไปเป็นนายตำรวจอยู่ที่นั่นก็ไปร้านเทปอ่ะไอ้เมื่อก่อนมันเป็นม้วนเช่าวิดีโอ
เช่าวีโอ
แล้วก็ไปบอกเออเฮ้ยเรื่องนี้มายัง ไอ้เจ้าของร้าน
เสียงมันคุ้น
เฮ้ย เออ
ใช่
พี่เป็นคนภาค